ครับทุกท่านครับวันนี้เรามาเจอกับ สาวถือป้ายนะครับแผนก คอมพิวเตอร์นะครับสีน้ำเงินครับ จากนั้นเราไปดูที่ ครับต่อไปครับเรามาดูที่ดรัมเมเยอร์ของสีน้ำเงินนะครับ และสีน้ำเงินมีมัสคอตด้วยนะครับตัวอย่างน้อนี่ครับแก่วะเนาะ ตัวอะไรครับ ขี้เกียจน้อยครับ <laughs> นี่ครับน่ารักมากครับ และมาเจอกับ สีแดงนะครับ ชุดในสีแดงตรีมสีแดงร้อนแรงมากครับสวยงามมากครับ และไปดูที่ดรัมเมเยอร์นะครับสีแดงนะครับ นักวอลเลย์ตีตบหนักครับคนนี้ครับ นี่ครับ โอ้ยิ่งมือตบยิ่งหนักครับคนนี้ครับเมื่อวานนี้ตบหนักมากครับดรัมเมเยอร์วันนี้ รอเล้าเอาการครับณสีแดงผู้นำเชียร์นะครับ ครับในส่วนของสีส้มก็มีเช่นเดียวกันนะครับสวยงามเช่นเดียวกันครับ